สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะสำหรับชาวราศีกรกฎจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้เนาะ อืม เปิดมาได้ไพ่คิงเลยนะ เรื่องความรักนี่ จริงๆในเรื่องของความรักนี่ได้คิงนี่ถือว่าเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยได้ ค่อยอะไรอ่ะ จะบอกว่าซึนก็ได้นะตัวเองนะ <laughs> คือเป็นประเภทที่แบบว่าไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยชอบแสดงความรู้สึกของตัวเองสักเท่าไหร่นะตัวเองนะ อาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักด้วยในช่วงนี้สำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านนะ เหมือนกับว่าไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะ ก็ก็โอเค อ่า ในเรื่องของความรักก็เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่คนคนปากหวานอะไรอย่างเงี้ย อ่า จะเป็นงั้น เป็นผู้ชายที่แบบว่า ปกป้องคุ้มครองนะ คือได้ไพ่ตัวนี้ด้วยนะ ไพ่นี้ก็อารมณ์จะแนวแบบเป็นคนที่มีความมั่นคงแหละ ในเรื่องของความรักนะคะ ไม่ค่อยพูดนะ แต่ฉันรักนะ แต่ไม่ แต่ไม่แสดงออกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่างงี้ว่า เอ่อ อะไร มันจะ น่าจะ น่าจะประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะแบบไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรเลยจนถึงนั้นคงไม่ใช่ เอาเป็นว่านะคะ เรื่องของความสัมพันธ์บางครั้งเนี่ยนิ่งมากมันก็ไม่ดีนะตัวเองนะ นิ่งมากก็ไม่ดี ไม่พูดเลยก็ไม่ดี ไม่บอกก็ไม่ดี คือไม่พยายามทำอะไรเลยสักอย่างมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ เพราะมันจะทำให้เกิดความสับสนนะคะ เกิดความไม่แน่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคือต้องเข้าใจด้วยนะคะ บริบทคือของอีกฝ่ายหนึ่งอะนะคะ คือจริงๆก็ไม่รู้นะว่าคุณอยากจะต้องการทดสอบอะไรหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ <laughs> นะ เออ คือ ในความรู้สึกอะ คือจริงๆมัน มัน มันจะมีลักษณะของคนประเภทนี้อยู่นะ คือ เขาเรียกอะไรอะ ตัวเรานี่แหละ เพราะบางทีอะเราไม่รู้นี่ว่า เออ อีกฝ่ายหนึ่งเขาคิดยังไงกับเรา โอเคหรือเปล่า เขาแบบ เขาจริงใจกับเราไหม เขาชอบเราจริงไหม อะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะมีประเด็นอยู่ว่า อ้าว แล้วจะทำไง เราถึงรู้ว่าเขา เขา เขาโอเคหรือเปล่า เขา เขาชัวร์ไหม อะไรอย่างเงี้ย นะ มัน มันเป็นความวิตกกังวลอะ เอาดีๆนะ ส่วนหนึ่งนะคะ มีความวิตกกังวลในเรื่องของความรู้สึกของอีกฝ่ายที่เรายังไม่รู้นะคะ นะคะ ไม่แน่ใจด้วยนะ แต่ว่าถ้าถามถึงว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่า โอเคแหละ เราก็คงชอบแหละ เป็นคนที่ อืม มันก็ดูดูก็ยังโอเคอยู่ แต่มันก็ มันก็ระแวงระแวงอยู่นะคะ แต่คุณได้ไพ่ The World นะ จบ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ เอาดีๆนะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วอะไรแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยนะคะ คือ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอะไม่อยากให้ เอ่อ คืออยากให้มีปฏิกิริยาการตอบสนองกลับมาบ้างอะไรคือมันอาจจะหมายถึงว่าความรักคุณเนี่ยมันราบเรียบก็ได้นะ <laughs> นึกออกไหมคือมันดูเรียบเรียบดูไม่มีอะไรอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไร้ซึ่งความตื่นเต้นอะไรมันก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะรู้สึกแบบ อยากกระชับความสัมพันธ์ด้วยเพราะฉะนั้นคือลักษณะของไพ่เนี่ยมันจะมีว่าบางทีก็อยากจะมี อยากจะอยากจะแย่อยากจะอะไรกับกับเอ่อกับแฟนเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ให้เขารู้สึกแบบ ให้เขาเรียกอะไรให้ชีวิตมันมีสีสันนะตัวเองคือถามว่ามีมีปัญหาไม่มีหรอกนะไม่มีปัญหาอะไรหรอกเพียงแต่ว่าแบบอยากแย่บ้างอยากกระเซ้าเย้าแย่อะไรอย่างเงี้ยบ้างนะคะให้รู้สึกว่ามีบางทีอาจจะอยากทำให้เขารำคาญดื้อๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะตัวเองนะ เออก็จะมีประเภทนี้ครับเพราะบางทีคือชีวิตที่มันแบบมันดู มันดูเรียบๆเงียบๆเชียบๆมันมันก็ มันก็อาจจะดูน่าเบื่อน่าเบื่อสักหน่อยก็หาเรื่องหาราวอะไรเงี้ยบ้างนะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะเพราะเรื่องความรักคือจริงได้ไพ่ก็ไม่มีอะไรนะคะเป็นเป็น เป็นชีวิตคู่ที่มีความสุขเป็นชีวิตครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขพอสมควรเลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังหมายถึง สำหรับบางท่านนะคือมีไพ่ The Empress เข้ามาเนี่ยก็อาจจะหมายถึงกำลังท้องอยู่ก็ได้นะตัวเองนะเพราะฉะนั้นก็ อาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่แบบ ถ้าแฟนเรามีมีลูกเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะมีหงุดหงิดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยต้องการการพักผ่อนบ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยคือคนที่เป็นแฟนเนี่ยบางทีก็ต้องเข้าใจนะคะถ้าเกิดว่าแฟนเรากำลังท้องอยู่เนี่ยบางทีเขาจะอารมณ์เขาจะแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงนะคะแล้วก็ก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นก็ในช่วงนี้สำหรับใครที่ มีแฟนกำลังท้องอยู่ก็เอาใจนิดนึงนะเพื่อที่แบบจะได้มีคืออย่าให้เขาเครียดอ่ะให้เขานอนเยอะๆไม่ต้องทำอะไรมากมายต้องระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องการ ไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นการออกแม้กระทั่งการออกกำลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้มันพอเหมาะพอควรกับตัวเองนะต้องดูแลใส่ใจอย่างใกล้ชิดนะจ๊ะคนท้องก็เป็นแบบนี้แหละนะ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะเพราะ คือจริงๆอ่ะถ้าถ้าพูดถึงในลักษณะของไพ่นะถ้าถ้าเป็นไพ่คู่เนี่ยค่อนข้างดีนะจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแล้วก็มีกำลังจะมีทายาทด้วยนะสำหรับบางท่านนอกจากนี้เนี่ยนะคะในเรื่องของคนที่โสดอยู่และคนโสดนี่ยังมีโอกาสไหมอะไรอย่างเงี้ยลักษณะของของของไพ่เนี่ยคือมีคนที่ชอบแต่ยังบอกบางทีบางทีถ้าถ้าเราชอบใครบางคนแล้วเราเก็บเอาไว้เราสงวนท่าทีมากเกินไปอันนี้มันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของสำคัญบางครั้งการแสดงออกนะ การแสดงออกที่มันไม่มากเกินไปข้อเสียของไพ่คิงคืออะไรรู้ป่ะ ไพ่คิงเนี่ยเป็นไพ่ที่ เป็น power ของผู้ชายอ่ะคือพูดน้อยต่อยหนักก็จะเป็นลักษณะนั้นบางทีเนี่ยมันก็อาจจะมีประเภทแบบ หึงหวงบ้างคอยจับตาดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนว่า มันให้ความรู้สึกหึงหวงนะเอาดีๆนะ <laughs> ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นแฟนแล้วเออคือ ถ้ายังยังไม่ได้ชัดเจนนะเอางี้ดีกว่าเออถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนชัดเจนเนี่ยมันจะมีอาการหึงอืมมีการหึงหวงกันค่อนข้างที่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย character ที่แบบ อย่างที่บอกนะคะค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อจะบอกว่า วู่วามหรือกลางหรืออะไรมันก็ไม่ใช่นะแต่ค่อนข้างที่จะแบบใช้ ใช้อิทธิพลมีความเป็นนักเลงพอสมควรแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบโจ่งแจ้งอะไรขนาดนั้นแต่ถึงเวลานี่คือก็ คืออะไรอ่ะถึงเวลาก็ก็ก็ใช้ย่อยอ่ะก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นน่ะในเรื่องของความรักนี่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นตัวเรานะบางทีตัวเราอ่ะเราอาจจะแบบไม่ได้สนใจ แฟนเราสักเท่าไหร่นะคือไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่สนใจนะแต่คือแต่ขี้หึงอ่ะอืมเอางี้ดีกว่านะค่อนข้างที่จะขี้หึงพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ เอ่อความขัดแย้งบางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เอาดีๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยลักษณะของ เขาเรียกอะไรอ่ะบางทีมันจะทำให้เราเสียคะแนนได้นะสมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณกำลังจีบใครบางคนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออคุณอาจจะอยากปกป้องคุ้มครองเขาบางทีมันอาจจะเยอะเกินไง มันอาจจะออกนอกหน้าเกินโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะ ยังไม่ได้มั่นเขาเรียกอะไรยังยังไม่ได้เป็นมั่นเป็นเหมาะอะไรอย่างเงี้ยคือยังไม่ได้บอกตกปากรับคำเลยยังไม่ได้เป็นแฟนอะไรกันออกหน้าออกตาอะไรขนาดนั้นอะไรอันนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะตัวเองนะ อืม คือไม่ใช่ว่าแย่นะคะคือถามว่าอีกฝ่ายเขามีใจอีกฝ่ายเขามีใจให้คุณนะเพียงแต่ว่าเขาเองก็ค่อนข้างที่จะหวาดหวั่นสักนิดนึงด้วยพฤติกรรมที่อาจจะเอ่อก้าวร้าวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นจุดที่เราเองต้องระมัดระวังมันไม่ใช่ไม่ดีนะเวลาที่เราพยายามปกป้องหรือพยายามที่แบบ ป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาเจาะแจ๊อะไรกับกับคนรักเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะมันมันก็ดีค่ะแต่อย่างที่บอกนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้มันแบบพอเหมาะพอควรนะคะอย่าให้มันแบบโอเวอร์เกินไปเลยบางทีมันก็ ไม่ได้แบบ เอ่อไม่ได้ส่งผลดีอะไรแต่ถามว่าอีกฝ่ายเขาประทับเขาก็ประทับใจแหละเอาพูดตรงๆนะก็ประทับใจแหละเขาให้ความเพราะการที่เราแสดงออกอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยบางทีคือหมายถึงการปกป้องนะคะคือไม่ใช่คนหวานแหววต้องบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่พวกสวีทวิดวิวไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นแต่เป็นคนที่จริงจังนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบของของของใครของใครก็หวงอะไรประมาณนั้นน่ะตัวเองมันจะลักษณะนั้นแต่มันมันก็เยอะอ่ะเออถ้าพูดถึงก็เยอะไปนิดนึงก็จะก่อให้เกิด ความขัดแย้งแบบที่ไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะก็เอาเป็นว่า อย่าให้มันเกินเลยก็แล้วกันนะเอาให้มันพอเหมาะพอควรอะไรอย่างเงี้ยพยายามรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ให้ดีพยายามที่จะปกป้องคนรักดีแล้วนะคะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่จำเป็นก็คือว่า บางทีอ่ะคนอื่นเขาอาจจะตกใจนะ <laughs> นึกออกไหมด้วยความที่ว่า อย่างที่บอกไงคือคนไม่ใช่คนสวีทอ่ะไม่ใช่คนหวานไม่ใช่อะไรแต่อยู่แบบพุ่มตุ้มมาเลยทีเดียวอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะงงๆกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่างน้อยๆคือก็ แสดงออกในด้านของความหวานให้มันมากขึ้นอ่าเอางี้ดีกว่านะให้ความหวานแสดงถึงความน่ารักอะไรเงี้ย เออคือรู้จักปกป้องคุ้มครองรู้จักหึงหวงมันมันก็โอเคนะมันก็ดีบางคนเขาก็ชอบนะพูดถึงนะคะแต่ว่าให้มันมีมุมหวานๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็น่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ชีวิตมันดูแบบ ดูแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ดูแบบ ดูแบบ ดู ดูให้รู้ว่า ว่าใช่อ่ะ เออ มันจะเป็นลักษณะ คือนอกจากนี้นะ ลักษณะของไพ่มันจะมีอีกบาง อีกประเด็นหนึ่งนะ คือแบบ เอ่อ เป็นคู่ประเภทที่แบบว่า ไม่ค่อยได้สนใจนะคะ ไม่ค่อยได้สนใจ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าด้วยความที่แบบอาจจะหยุดหรือมันมีบางคู่นะที่อาจจะพักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ลักษณะของไพ่นะ มันมีตรงนี้อยู่ พักความสัมพันธ์ แต่ว่าไม่ได้ตัดขาด ไม่ได้เลิกกัน อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ยังไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ ตกลงเนี่ยคือแบบความสัมพันธ์นี่จะยัง ยังคงอยู่หรือเปล่านะคะ คือบางคนนะมีโอกาสนะที่แบบว่ามีปัญหากัน อ่า แต่ยังไม่ได้เลิกกันนะ ต้องบอก คำถามคือมีโอกาสกลับมาคืนดีกันไหม มีนะคะ สำหรับบางคู่นะคะ เออ อาจจะแบบ จะว่าห่างมันก็ไม่เชิงห่างอะ แต่คุณเข้าใจใช่ไหมคำว่าพักความสัมพันธ์อะ เออ อาจจะไม่ได้ติดต่อ ไม่ได้พูดคุย อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่า แต่ว่าไม่ได้ตัดขาดอะไรกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะเนื้อคู่ประเภทนี้คือบางทีอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะ เออ มันก็จะมีเซนส์ของความรู้สึกแบบนี้อยู่ด้วย เหมือนกับว่าถ้าอีกฝ่ายนึงเขามีเรื่องหรือมีปัญหาเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วย อ่ะ ก็จะเป็นแนวๆนั้น <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความรักคือเอาดีๆนะคะ คือ อย่าปากหนักนะ เออ อย่าปากหนัก ถ้าเกิดว่าเรารักใครชอบใคร เออ เราอยากจะ อยากจะดูแล เทคแคร์เขาเนี่ย บางทีก็โอเคแหละ คือมันต้องมี มีมุมหวานๆบ้าง อะไรเงี้ย บางทีสิ่งที่เราพยายามทำ บางทีอีกฝ่ายเขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะ อืม มัน เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ หรือเราทำอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะแบบ สื่อสารทำความเข้าใจให้เขาได้รู้ถึงเจตนาที่แท้จริงของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าคือคนมันจะรักกันเอาดีๆนะ คือถ้าพูดกันอย่างเดียวเนี่ยบางทีเขาก็ต้องการการแสดงออกการ การเข้าใจหัวอกซึ่งกันและกันอ่ะ อืม มันถามว่ามันเป็นเรื่องยาก มันเป็นเรื่องยากสำหรับบางคนนะคุณนะ เออ คุณต้องเข้าใจบางครั้งเนี่ย บางคนเขาไม่ได้เก่งเรื่องของความรู้สึก อืม การแสดงออกเขาไม่ เขาไม่เก่ง แต่ว่าเขา เขาแบบ เออ มีความจริงใจอ่ะ นึกออกป่ะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นะคะ บางทีในเรื่องของความสัมพันธ์มัน มันอาจจะ มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันอาจจะไม่ ไม่ได้ตรงไปตรงมาอะไรขนาดนั้นนะ มันอาจจะต้องใช้การพินิจพิจารณากันพอสมควรนะคะ ในเรื่องของความรัก แต่ว่าความรู้สึกหรือความผูกพันที่มันมีให้กันเนี่ย มันไม่เคยเปลี่ยน อ่า ใช้คำนี้ดีกว่านะคะ ความรักที่มีให้มันไม่เปลี่ยนหรอก แต่ว่าการแสดงออกนั้นมันไม่ใช่ <laughs> เพราะฉะนั้น เอาให้ชัดนะจ๊ะ เอาให้ชัดนะคะ เพราะจริงๆอะ คือเรียกเรื่องเรื่องเนี่ย บางทีเรื่องความ การเติมความหวานให้กับชีวิตเนี่ย บางทีเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตคู่เนี่ยมัน มันดีขึ้น มันจะทำให้ เอ่อ ความสัมพันธ์อะ มัน มันค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบชัดเจนมากขึ้น เออ เป็นความรักที่ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้มันมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย บางทีบางคนนี่คือต้องบอกถ้าสำหรับบางคู่นี่คือบางคู่ที่แหย่รังแตนเก่งมากนะคะ คือปั่นเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือก็ไม่เข้าใจบางทีอยู่ดีไม่ชอบไง ชอบให้โมโห ชอบแหย่ ชอบ อันนี้ก็มีนะคะ บาง บางคู่นะเนี่ย ลักษณะบางคู่แต่ถามว่าอยู่ยังอยู่ด้วยกันก็ยังอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคนอื่นเขาอาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจความสัมพันธ์ลักษณะนี้ก็ได้นะคะ แต่เอาเป็นว่าให้ทั้งคู่เข้าใจกันก็แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าคู่ของเราเขาเข้าใจในสิ่งที่ในสิ่งที่เราเป็นในความรู้สึกของเราที่มีให้ อันนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะ ในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่โสดอยู่นะ คนที่โสดอยู่ต้องแสดงออกให้มากขึ้น ต้องกล้ามากขึ้น แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องของความรักนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วก็พยายามปกป้องดูแลเอาใจใส่คู่ของตัวเองให้ดีนะคะ คือบางครั้งเนี่ย โดยเฉพาะถ้ายิ่งเป็นเขาเรียกอะไร ยิ่งอยู่กันเป็นนานๆ แล้วบางทีมันก็ อืม มันเรื่องความหวานมันไม่ค่อยมีอ่ะ มันต้องเติมความหวาน ต้องกระชับความสัมพันธ์ อ่า เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ บางคนกระชับบ่อยมาก <laughs> เพราะนั้นก็จะมีโอกาสมีลูกด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะสำหรับชาวราศีกรกฎนะ อ่ะ ก็ฝากกันไว้สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็สำหรับชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ